สวัสดีสมาชิก Gu Bonsai ทุกท่านนะครับ ก็ หายหน้าหายตาไปนานนะครับกับ ช่อง Gu Bonsai นะครับ ไม่มีคลิปใหม่เลยน่าจะ เป็นปีแล้วนะครับ ก็วันนี้นะครับผม Gu Bonsai นะครับ ก็ถือโอกาสนะครับจะพาทุกท่านมาชมร้าน ของ Gu Bonsai นะครับ ก็เปิดร้านแล้วนะครับ เรียบร้อยนะฮะ ก็เป็นร้านขายบอนไซนะครับ ครับ ก่อนอื่นก็จะ พามาดูหน้าร้านก่อนนะครับ หน้าร้านก็จะเริ่มจากตรงนี้นะครับ จากตรง ไม้ไผ่ตรงนี้นะครับ ก็จะมี ไม้สามต้นอยู่ข้างหน้านะครับ แล้วก็ ยาวมานะครับ สองล็อกนะครับ มาจนสุดตรงนี้นะครับ ก็จะมีไม้ไผ่กั้นอยู่ตรงนี้นะฮะ ก็จะมีบอนไซอีกสองต้นวางอยู่นะครับ โอเค เดี๋ยวเข้าไปดูด้านในกันนะฮะ เดินเข้ามาด้านในก็จะเป็นส่วนของการนั่งทำต้นไม้ด้านหน้านะครับ แล้วก็ จะมีชั้นวางนะครับ ด้านข้างฝั่งนี้นะครับ ฝั่งนี้จะเป็นไม้โครงสร้างนะครับ จริงๆก็ รายละเอียดก็มาเยอะแล้วแหละนะครับ จริงๆก็กะว่าจะเอา ขึ้นกระถางแต่ว่า ทำไม่ทันนะครับ เพราะว่ามันเยอะก็เลยทยอยทยอยนะครับ ถ้าขึ้นกระถางแล้วมันจะเป็นอีกราคาหนึ่งนะฮะ นี่เป็นโครงสร้างทั้งหมดนะครับ ถัดมาก็จะเป็นกระถางนะครับ จากกบกระถางจิ๋วนะครับ ยาวมาถึงตรงนี้นะครับ โค้งมานะฮะ มีลวดมี ปุ๋ยด้วยนะครับ นิดหน่อยนะฮะ ปึ๊บ เดี๋ยว เดี๋ยวค่อยไปฝั่งนู้นครับ เดี๋ยวมาดูล็อกกลางก่อน ตรงกลางก็จะเป็นไม้ไซส์จิ๋วนะครับ ไม้ขนาดเล็ก นะครับ พวกนี้ก็คือขึ้นกระถางแล้วนะ ก็ หยิบมาจากไม้โครงสร้างนั่นแหละนะครับ ก็เอามาใส่กระถางนะฮะ อันนั้นก็โค้งมาทางนี้นะครับ ฝั่งนี้ก็จะมีอีกสองเชลฟ์นะครับ เชลฟ์ตรงกลาง ก็ยังเป็นไม้จิ๋วอยู่นะครับตรงนี้ มีต้นสนนะครับ แล้วก็มีต้นกระเสียวอยู่ตรงนี้ แล้วก็เชลฟ์สุดท้ายนะครับ จะเป็นไม้ขนาดใหญ่นะฮะ มีต้นมะขามนะครับ ไซส์ใหญ่นะครับ มีต้นโมกนะฮะ ต้นโมก ยังมีเชลฟ์ว่างๆอยู่นะครับ พอดีเพิ่งเปิดร้านแล้วก็เอาไม้มายังไม่ไม่หมดนะครับ ก็ยังมีช่องว่างอยู่นะฮะ ก็มีสองต้นตรงนี้นะครับ ก็บรรยากาศโดยรวมในร้านก็จะประมาณนี้นะครับ เป็นร้านโล่งๆนะฮะ ยังไม่ได้ เอ่อ มีต้นไม้เยอะแยะอะไรนะครับ ก็ค่อยๆทำไปเรื่อยๆนะครับ แต่ว่าก็ อยากจะให้คนที่เข้ามาดูไม้เนี่ย ไม่รู้สึกอึดอัดนะครับ ก็แบบเดินสบายๆ ค่อยๆดูไปเรื่อยๆนะฮะ ไม้อาจจะยังไม่เยอะเท่าไหร่นะครับ เพราะว่า จะทยอยๆทำนะฮะ ยังทำ ยังเอามาไม่หมดด้วยแหละนะครับ เพราะว่าเพิ่งเปิดร้านได้ไม่นานนะครับ ตกแต่งผมก็ใช้ ไม้ไผ่เป็นหลักนะครับ แล้วก็พื้นก็เป็นหินกรวดนะครับ แล้วก็เชลฟ์เนี่ยก็เป็นไม้ อ่า ไม้สนนะฮะ โอเค เดี๋ยวพามาดูราคากันนิดนึงนะฮะ เผื่อหลายท่านอยากสนใจอยากจะมาช็อปนะครับ อย่าง เอ่อ ตรงนี้นะครับก็จะเป็นกระ อ่า ไม้โครงสร้างนะครับ เป็นเพมหน้าไต้หวันนะครับ ราคาอยู่ที่กระถางละ หนึ่งร้อยห้าสิบ บาทเท่านั้นเองนะครับ แต่ว่าถ้าผมเปลี่ยนกระถางแล้วเนี่ย ราคาก็จะขึ้นไปอีกนะครับ เพราะฉะนั้น ตรงนี้เนี่ยยังสามารถที่จะ เอ่อ มาเลือกไปสำหรับคนที่ต้องการ เอ่อ เริ่มนะครับ เริ่มทดลองเลี้ยงเนี่ย ก็มาเอาไม้พวกนี้ไปลองดูได้นะครับ กระถางที่ใหญ่ขึ้นมาหน่อยนะครับ ก็จะอยู่ที่กระถางละ สองร้อยห้าสิบ บาทนะครับ กระถางประมาณ สี่ นิ้วหรือ สาม นิ้วไม่แน่ใจ นะครับ กระถางเล็กนะครับ สอง นิ้วเนี่ยก็จะอยู่ที่ หนึ่งร้อยห้าสิบ อันนี้เป็นเชอรี่แคระนะครับ เป็นไม้โครงสร้าง อันนี้ก็กระถางใหญ่นะครับ เป็นเพมหน้า ฟอร์มก็เนี่ยนะฮะ ดู ก็เริ่มมาเต็มแล้วแหละนะครับ ก็แค่ สองร้อยห้าสิบ บาทเท่านั้นเองนะครับ ก็ซื้อไปเปลี่ยนกระถางได้นะครับ มีหมากเมเปิลด้วยนะครับ ตรงนี้ก็จะเป็น อ่า ไม้ที่ราคาไม่เท่ากันนะครับ ก็แล้วแต่ ฟอร์มแล้วแต่ขนาดนะครับ อย่างเอ็มจีนนะครับ สามร้อยห้าสิบ นะครับ เอ็มจีน สามร้อย นะครับ ต้นสนเลื้อยที่ผมจัดทรงไว้แล้วก็แค่ต้นละ แปดสิบ บาทนะครับ ถูกมากเลยนะฮะ เมเปิลต้นนี้นะครับ หมากเมเปิลต้นนี้ต้นใหญ่แล้วนะครับ ก็ อยู่ที่ ห้าร้อย บาทนะครับ ก็ราคาประมาณนี้นะครับ ราคาหลักร้อยหลักพันนะครับ ถ้าขึ้นกระถางดีๆแล้วเนี่ยก็หลักพันนะครับ แต่ว่าถ้าเป็นไม้โครงสร้างพวกนี้ก็หลักร้อยนะครับ มาดูฝั่งนี้บ้างนะครับ ฝั่งนี้ก็เป็นไม้ที่ผมเอามาใส่กระถางแล้วเรียบร้อยนะครับ อย่างเพมหน้าต้นนี้ก็สามร้อยบาทนะครับ อยู่ในกระถางกบกระถางจิ๋วนะครับ ฟอร์มก็อีกนิดเดียวนะครับ พอดีเลี้ยงในร่มไปหน่อยมันก็เลยไม่ค่อยสมบูรณ์นะครับ เดี๋ยวเลี้ยงไปสักพักมันก็จะเริ่มแตกใบใหม่นะครับ นี่ก็เริ่มแตกใบใหม่แตกยอดออกมาแล้วนะครับ ก็เดี๋ยวน่าจะเต็มฟอร์มก็สวยแล้วครับ สามร้อยบาทนี่ถือว่าคุ้มมากนะฮะอันนี้โป๊ยเซียนแคะนะครับ สองร้อยห้าสิบบาทนะฮะ มี เอ็ม จี นะครับ เอ็ม จี นี่โหต้นนี้คุ้มมากนะครับ ต้นนี้ไซส์ไซส์ใหญ่นะ สี่ร้อยบาทเท่านั้นเองนะครับ เดี๋ยวยกให้ดูนะฮะ นี่ สี่ร้อยบาทนะครับ ฟอร์มก็ใกล้จะเต็มแล้วนะครับ ก็ถ้าขึ้นกระถางแล้วก็จะเป็นอีกราคาหนึ่งนะครับ ก็จะแต่ว่าก็ยังอยู่ในหลักร้อยนะครับ ไม่ได้แพงมากนะฮะ ก็สามารถที่จะแวะมาดูกันได้นะครับ ถ้าท่านใดที่ผ่านไปผ่านมานะฮะ เดี๋ยวจะบอกพิกัดอีกทีหนึ่งนะครับ โอเค มาดูราคาไซส์ไซส์ขนาดกลางๆไปจนถึงใหญ่กันบ้างนะครับ อย่างป้ายสีเขียวนี้เป็นไม้ที่สมาชิกมาฝากนะครับ จริงๆมาฝากขายก็ได้นะครับ แต่ว่าจะต้องเป็นไม้ที่ที่ทางผมเป็นคนคัดมาแล้วนะครับก็อย่างโมกต้นนี้นะฮะลีลาสวยงามนะครับ อยู่ที่ หนึ่งพันห้าร้อย บาทเท่านั้นเองนะครับ ฟอร์มก็เริ่มจะเต็มแล้วด้วยนะฮะ ถัดมาก็เอมนะครับ เอมต้นนี้ก็ขนาดใหญ่ขึ้นมาหน่อยนะครับ ก็ฟอร์มเต็มแล้วนะครับ ก็อยู่ที่ หนึ่งพันห้าร้อย บาท ก็ตัดแต่งอีกนิดหน่อย แตกรายละเอียดก็น่าจะโอเคแล้วนะครับ เพราะฉะนั้นก็ราคาก็ไม่ได้แรงมากนะครับ สามารถที่จะแวะเวียนมาดูกันได้นะครับหมากเมเปิลนะครับ หนึ่งพันแปดร้อย บาท ต้นนี้ต้นใหญ่นะครับ อยู่ในกระถางเซรามิกด้วยนะครับ กระถางญี่ปุ่นนะฮะ โอเค อันนี้นะครับโมกนะครับ สามพันห้าร้อย บาทนะครับ นี่ไซส์ใหญ่เลยนะครับ แล้วก็ฟอร์มมาแล้วเรียบร้อยนะครับ รากโยงนะฮะ มาดูต้นนี้กันดีกว่านะครับ ต้นมะขามต้นนี้ผมเปิดไว้ที่ราคา สามหมื่นห้าพัน นะครับ ไม้ไซส์ใหญ่มากนะครับ แล้วก็ฟอร์มเต็มแล้วเรียบร้อยนะครับ นี่ฮะ เดี๋ยวจะเทียบขนาดให้ดูนะครับ ขนาดมือนะครับ ประมาณนี้นะครับ โอเคครับ ก็ เอ่อ สำหรับ การ เปิดร้านของผมในครั้งนี้นะครับ ก็ถือว่า เป็นเหมือนกับพื้นที่นะครับ ให้ทุกคนได้เข้ามาศึกษาได้เข้ามา เอ่อ แลกเปลี่ยนพูดคุยกันนะครับ สำหรับท่านใดที่สนใจ เอ่อ อยากเริ่มต้นเลี้ยงบอนไซนะครับ ก็สามารถเข้ามาพูดคุยกันได้นะครับ อาจจะยังไม่ต้องซื้อก็ได้ เข้ามาศึกษาข้อมูลนะครับ ผมก็ยินดีที่จะให้ข้อมูลนะครับ หรือบางท่านที่แบบมีต้นไม้แล้วไม่รู้เลี้ยงยังไง ดัดไม่เป็นอะไรอย่างเงี้ย ก็สามารถยกเข้ามา คุยกันได้นะครับ เดี๋ยวผมช่วยดูให้ก็ได้นะครับ ก็ เอ่อ สำหรับพิกัดนะครับ อยู่ที่จังหวัดนครราชสีมานะครับ ถ้าท่านใดที่ เอ่อ ผ่านไปผ่านมานะครับ แบบ อ่า กลับบ้านช่วงเทศกาลอะไรอย่างเงี้ย อยากจะแวะพักผ่อน แวะพักรถก่อน นะฮะ ก่อนที่จะเดินทางต่อก็แวะมาได้นะครับ อยู่ตรง เอ่อ แยกจอหอนะครับ มันจะมีตลาดใหญ่ๆนะครับ เป็นชื่อว่าตลาดโรงทอจอหอนะครับ ก็มันจะอยู่ด้าน ด้านหลังตลาดนะครับ ก็เลี้ยวเข้ามาก็จะมีป้ายมีอะไรบอกนะครับ ก็สามารถที่จะ อ่า ค้นหาใน จี พี เอส ได้นะครับ ว่าตลาดโรงทอจอหอนะครับ ก็จะเจอนะครับ ตลาด ตลาดต้นไม้นะครับ ตลาดต้นไม้จอหอก็จะเจอเลยนะครับ ของผมนี่อยู่ล็อกที่ ยี่สิบ นะครับ ก็อยู่ซอยแรกนะครับ ขับ ขับเข้ามาในตลาดต้นไม้ก็เลี้ยวซอยแรกเข้ามาอยู่ตรงกลางๆก็เจอเลยนะครับ ร้านจะ เป็นสไตล์แบบไม้ไผ่ไม้ไผ่นะครับ ก็เข้ามาก็หาง่ายนะครับ ไม่ยาก ก็เข้ามาพูดคุยกันได้นะครับ แวะเวียนกันมา เอ่อ แลกเปลี่ยนเรียนรู้ด้วยกันนะครับ โอเคฮะ สำหรับ วันนี้นะครับ คลิปแรกก็เปิดด้วยร้าน ของ Gu Bonsai นะครับ เอ่อ ชื่อร้านตอนนี้นะครับ เอ่อ ตั้งแล้วเรียบร้อย แต่ว่ายังไม่ได้มีป้ายมีอะไรนะครับ เอ่อ ใช้ชื่อร้านว่าบอนไซกบนะครับ ก็เป็นชื่อ ชื่อผมเองแหละนะครับ ก็ เอ่อ เข้ามาพูดคุยกันได้นะครับ ก็โอเค สำหรับวันนี้นะครับ ก็คงต้องขอลาทุกท่านไปก่อนนะครับ แล้วเดี๋ยวยังไงผมจะพยายามทำคลิปออกมาเรื่อยๆนะครับ เดี๋ยวจะทำ Workshop นะครับ หลายๆท่านก็คง เอ่อ รอคอยนะครับ ก็ขอบคุณมากนะครับ ที่ยังส่งข้อความเข้ามาถามไถ่กันนะครับ โอเคฮะ วันนี้ก็ เอ่อ ลาทุกท่านไปก่อนนะครับ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าครับ ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ